สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าสู่รายการ Alta24 Channel นะครับ ช่องทางที่เก็บเกี่ยวพูดคุยเรื่องราวของในโลกจักรยานมาให้ทุกคนได้รับชมกันทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว แบรนด์น้องใหม่นะครับ แบรนด์ล่าสุดจาก Universal Color กับรุ่น Spectrum Light นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเจาะจงและรีวิวกันเนี่ยนะครับ หากใครต้องชอบคอนเทนต์ดีๆ อย่างนี้อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง กด subscribe กดไลค์และก็แชร์วิดีโอของเรารวมไปถึงกด follow นะครับ Instagram แล้วก็ Facebook ของเราในโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ เอาละครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงเสื้อใหม่ล่าสุดจาก Universal Color รุ่น Spectrum Light ตัวนี้เนี่ยนะครับหากใครที่ยังไม่ได้รู้จักหรือยังไม่ได้คุ้นเคยกับแบรนด์ Universal Color เนี่ยเราได้เคยทำวิดีโอแนะนำแบรนด์และก็แนะนำสินค้าทั้งหมดไว้แล้วจากวิดีโอที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมจะตั้งลิงก์วิดีโอเหล่านั้นตั้งใต้ description ด้านล่างของวิดีโอนี้เลยนะครับท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยครับเอาละครับเราอาจจะย้อนแล้วก็มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับของ collection ทั้งหมดของ Universal Color ก่อนที่เราจะไปพูดถึงของ Spectrum Light นะครับก็ UC จะมีทั้งหมดอยู่3 collection ด้วยกันนะครับก็ collection แรกจะเป็น collection จาก Mono นะครับตามด้วย Spectrum แล้วก็ Chroma นะครับซึ่ง Mono เนี่ยครับจะเน้นการใส่ปั่นจักรยานแบบสบายๆใส่ได้ทุกวันนะครับส่วน Spectrum นี่ก็จะเน้นในความ เบาบางและก็การระบายอากาศที่ดีนั่นเองนะครับส่วน Chroma นะครับจะเป็นรุ่น Top Line ของUniversal Color นะครับซึ่งเน้นไปทางด้าน performance มากกว่านะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกันนั่นก็คือรุ่น Spectrum Light นั่นเองนะครับสำหรับนิยามของ Spectrum Light นะครับนั่นก็คือจากท้องทะเลสู่ยอดเขาอันสูงส่งนั่นเองนะครับผมเพราะ Universal Color นะครับได้คิดค้นและได้แรงบันดาลใจจากความไม่สมบูรณ์แบบของท้องทะเลที่เต็มไปด้วยขยะและพลาสติกต่างๆนะครับจึงนำไปสู่การรีไซเคิลของพลาสติก เหล่านั้นมากลายเป็นวัสดุของเสื้อ Spectrum Light ตัวนี้นะครับเสื้อที่จะพานักปั่นจักรยานทุกคนเนี่ยไปให้ถึงยอดเขาอันสูงส่งนั่นเองนะครับผมเสื้อ Spectrum Light 1 ตัวนะครับก็จะใช้ผ้ามาจากประเทศอิตาลีนะครับผมซึ่งได้จากการรีไซเคิลพลาสติกที่ใช้แล้วประมาณ จำนวน ขนาด 500 มิลลิลิตร แล้วก็จำนวน 15 ขวดด้วยกันนะครับซึ่งหมายความว่าทั้งชุดเนี่ยจะใช้การรีไซเคิล 100% เลยครับผม และพร้อมกับการออกแบบนะครับเพื่อให้เสื้อมีน้ำหนักที่เบาที่สุดและการระบายอากาศที่ดีที่สุดเพื่อการปั่นจักรยานที่เหมาะสมที่สุดในฤดูของ บ้านเรานั่นเองนะครับส่วนดีไซน์และสีของ Spectrum Light ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกอยู่ด้วยกัน 2 สีนะครับนั่นก็คือ White Multicolor กับสี Green Canopy นั่นเองนะครับ ตะเข็บเสื้อก็จะใช้ในการเย็บแบบอัลตราโซนิกนะครับทำให้เสื้อนี่ดูเรียบเนียนมากๆเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับ3ช่องไว้เก็บโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นต่อการปั่นจักรยานได้นะครับผมชายเสื้อมีความยืดหยุ่นและมาพร้อมกับกริปซิลิโคนข้างล่างนะครับทำให้และมีแถบสะท้อนแสงนะครับทำให้ สะดวกต่อการมองเห็นเวลาที่ปั่นจักรยานในแสงต่ำนะครับผม เอาละครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับ หากท่านถูกใจคอนเทนต์ดีๆ จากทาง Alta24 Channel เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel ของเราได้นะครับ รวมไปถึงกด Follow เพจ Facebook และ Instagram ด้วยนะครับผมอาทิตย์หน้าเราจะมีวิดีโออะไรมารีวิวแนะนำแบรนด์อะไรนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมฟี่นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ